สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูต้มไก่สูตรแบบบ้านๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกหม้อขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำตามลงไปค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้ใส่ข่าตามลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ตามลงไปค่ะ ใส่หอมแดง ใส่ใบมะกรูด ใส่เกลือป่น ใส่ผงปรุงรส หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน และรอให้หม้อน้ำต้มเดือดค่ะ เมื่อน้ำต้มเดือดแล้วให้ใส่ไก่ตามลงไปค่ะ ให้คุณเบาไฟลงและปิดฝาหม้อและปล่อยให้หม้อต้มเดือดนานประมาณ 40 นาทีค่ะ หลังจากครบ 40 นาทีแล้วให้เปิดฝาหม้อ และใส่น้ำปลาตามลงไปค่ะ ใส่พริกแห้งตามลงไปค่ะ ใส่น้ำมะนาวตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามือ ในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่ผักชีตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง ต้มไก่สูตรแบบบ้านๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ